สวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชี่ไอบลูมนะคะที่มีทั้งหมดในคอลเลกชันเลยนะคะ โอเคค่ะก็คือจะบอกว่าไอบลูมพวกนี้นะคะมีทั้งหมด16ชิ้นนะคะและยังมีไอบลูมอีกที่ยังไม่มานะคะประมาณอีกหลายชิ้นเลยนะคะบอกตรงๆเลยว่าอีกหลายชิ้นนะคะโอเคก็จะมีชิ้นไหนกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลย ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะนี้เป็นสีแดงนะคะ สโลนะคะเป็นของไอบลูมเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่น้องคือสโลนะคะ กล้องไม่โฟกัสเลย นี่นะคะ ก็จะเป็น ชิ้นที่2นะคะจะเป็นสตรอเบอรี่ไอบลูมนะคะนี่จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่เนาะสโลกลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่อีกแล้วนะคะนี่เป็นสีแดงเป็นไซส์มินินะคะ ประมาณนี้เลยเนาะแพ็กเกจอะไรก็เหมือนกันเลยต่อไปนะคะก็จะเป็นมินิปังแผ่นไอบลูมลายซูมิโกะนะคะก็จะมีเป็นชมพูเข้มนะคะ นี่เลยเนาะสโลนะทุกคน คือแบบบางแล้วแบบยังสโลอีกอะ จะเป็นสีฟ้านะคะ สโล แล้วก็จะเป็นชมพูอ่อนนะคะก็คือจะไม่ได้นับเลขให้แล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมินิพริชไอบลูมรุ่นเก่านะคะอันนี้แลแล้วนะคะเป็นรุ่นเก่าเนาะ จะเป็นมินิปังแผ่นไอบลูมนะคะนี่จะเป็นลายคานาเฮเนาะ นี่เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมินิปังแผ่นไอบลูมนะคะจะเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ แล้วก็จะเป็นปังแผ่นไอบลูมไซส์จัมโบ้นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็จะเป็นมินิปาวานมิลลี่เวลนะคะเป็นสีฟ้าเนาะ มินิปาวานมิลลี่เวลสีชมพูค่ะ จะเป็นกล้วยดิบนะคะ นี่เนาะ จะเป็น UFO ของ iBloom นะคะมีสีเงินแล้วก็สีทองนะคะ นี่ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสกูชี่ไอบลูมในคอลเลกชันนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย